สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปิดไฟหน้ากล้องนะครับ ในกรณีที่รู้สึกไฟมันแยงตานะครับตอนกลางคืน เพราะว่าพอทุกอย่างมันมืดแล้วเนี่ย ไฟดวงเดียวมันก็สว่างเปรี้ยงขึ้นมาเลยนะครับไปดูกันว่าปิดไฟหน้ากล้องยังไงนะครับ ไฟสีเขียวๆที่กระพริบกระพริบนะครับ กดเข้าไปที่กล้องครับผม เสร็จแล้วนะครับ ตัว ด้านขวาบนเนี่ยจะมีดินสอกดที่ดินสอครับผมกดที่ดินสอนะครับ แล้วก็ ไปที่หัวข้อการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับนะจะมีคำว่าไฟสถานะอยู่ให้ปิดตรงนี้นะครับ เมื่อปิดแล้วนะครับไฟจะหยุดกระพริบไฟดับไปนะครับ ผมก็จะไม่มีไฟสถานะแสดงแล้วอันนี้ก็ไม่มีแสงไฟกวนแล้วครับผมเรียบร้อยครับ